สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคัน ตกปลาเก็ตนะครับ สปิวมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคัน Olympic X นะครับ คันสปิวตกปลาเก็ตนะครับ ที่ คุณภาพดีนะครับ เป็นราคาพันต้นๆนะครับ กับคันสปิวตกปลาเก็ต Olympic X ตัวนี้นะครับ ที่ร้านนะครับมีขนาดตั้งแต่ 8 9 แล้วก็ 10 ฟุตนะครับ คันสปิวตกปลาเก็ต Olympic X ตัวนี้นะครับ เป็นคันกาไฟนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบด้าน นะครับ ปัดเชฟ นะครับ บิวนะครับ ช่วงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ แต่งให้โค้งมน นะครับ จะเห็นช่วงเว้า นะครับ ช่วงเว้าของคัน เป็นด้ามก๊อก เคลือบนะครับ แล้วก็ปัดด้านนะครับ ไม่เงานะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ คันตัวนี้นะครับ พี่ๆหลายๆคนก็เคยใช้อยู่แล้วนะครับ ในลักษณะนะครับ ที่อัพคันถูกๆขึ้นมาหน่อยนะครับ มาเป็นคันพันต้นๆนะครับ คันตัวนี้ถือว่าเป็นคันที่ใช้งานได้ดีมากๆสำหรับพี่ๆนะครับ ที่เอาไปตกปลานิลปลาอ่างนะครับ ทั้งบ่อเหมานะครับ บ่อธรรมชาตินะครับ ก็ตอบโจทย์ครับกับคันสปิวตกปลาเก็ตตัวนี้นะครับ เวทสายนะครับ เวทสายที่ให้มานะครับ8-15 ปอนด์นะครับ คันตัวนี้นะครับ8-15 ปอนด์ นะครับ เวทเหยื่อที่ให้มานะครับ10-20 กรัมนะครับ10-20 กรัมนะครับ ก็ถือว่า ครอบคลุมนะครับ ใช้งานได้ดี ตัวนี้เป็นคันที่มี power lift และ action ดีนะครับ สามารถเล่นปลาใหญ่ๆที่ผิดคิวได้ดีนะครับ สวายยี่สกนวลจันทร์ปลานิลใหญ่ๆนะครับจาระเม็ดปลาแรดนะครับ ตกได้ครอบคลุมนะครับ เพราะว่ามีคันเป็นคันที่ มี power lift ลักษณะของคันตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับคันสปิวทั่วไปในส่วนของด้ามนะครับ คือ ด้ามโคนนะครับ ช่วงนี้จะมีลักษณะที่ใหญ่ ไม่เรียวเหมือนคันสปิวนะครับ ตัวอื่นๆนะครับ โคนตัวนี้จะใหญ่หน่อย แต่ไม่ใหญ่เท่ากับคันตกปลาหน้าดินทั่วไป ตัวนี้ออกแบบมาให้รองรับกับคันงานตกปลาเก็ตนะครับ ตกสปิวปลาเก็ตเนี่ยที่ เน้นงานหนักได้นะครับ สวายไซส์4โล5โลนะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการไปเล่นกับปลาผิดคิวนะครับ คันตัวนี้ก็ สามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่เคยใช้คันที่มีราคาย่อมเยาหน่อยนะครับ ก็อัพมาเป็นคันตัวนี้นะครับ แล้วก็ถูกอกถูกใจกันนะครับ กับคันสปิวตกปลาเกล็ดนะครับ Olympic X ตัวนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่อยากจะอัปเกรดสเปคของคันตกปลาเกล็ดนะครับ มาเป็นคันพันต้นๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นคัน Olympic X ตัวนี้แหละครับ ที่สามารถตอบโจทย์เรื่องของงานผิดคิวได้นะครับ Action Power Lift นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เล่นผิดคิวได้สบายๆ สวายยี่สกนวลจันทร์นะครับ ปลาบ่อ ปลาบ่อเหมา นะครับ ปลาธรรมชาติ ปลาอ่างนะครับ ดีไซน์สวยงาม คันเหนียว action ดีนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบจากโรงงานคันกาไฟนะครับ resist ฟูจิ นะครับ คันบิวนะครับ ปัด shape มาให้นะครับ ช่วงนี้จะมนนะครับอ้วนตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ปัดมาให้ นะครับ สวยงามครับ เล่นงานสปิวตกปลาเกล็ดได้สบายๆเลยนะครับ พี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ กับคัน Olympic X ตัวนี้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ